สวัสดีค่ะ เริ่มใหม่นะคะ วันนี้นะคะ วันนี้นะคะ วันที่ยี่สิบสองนะคะ มาดูแม่มะลิเราอาบน้ำนะคะ วันนี้นะคะ อาบน้ำแต่เช้าเลยนะคะ ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ กราบขอบพระคุณคุณพ่อคุณแม่ใจบุญทุกท่านเลยนะคะ ที่ท่านเมตตาเข้ามาให้นะคะ ให้กับแม่มะลิแม่ตะวันแม่เจ้าคุณนะคะ ช้างชราของพวกเราทั้งสามเชือกนะคะ ได้กินผลไม้หวานๆนะคะ ตอนนี้ลูกควันจะขึ้นนะคะ แม่มะลิตัวสูงนะคะ ขึ้นยากมากเลยนะคะ ไม่ไม่ ก้มลงให้ลูกควานขึ้นนะคะ ขึ้นแล้วนะคะ จะอาบน้ำให้นะคะ รักษาความสะอาดนะคะ ก็เหมือนคนเรานะคะ ตื่นเช้ามาก็ต้องอาบน้ำนะคะ ตอนเย็นก็อาบนะคะ ก่อนก่อนจะไปไลฟ์สดก็อาบอีกครั้งหนึ่งนะคะ ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ กราบขอบพระคุณคุณพ่อคุณแม่ใจบุญทุกท่านมากๆเลยนะคะ ที่ท่านได้เติมคะแนนเข้ามาเลี้ยงแม่มะลิแม่เจ้าคุณแม่ตะวันนะคะ ให้ได้กินผลไม้หวานๆได้อ้วนท้วนสมบูรณ์มากๆเลยนะคะ สวยงามมากนะคะ แม่มะลิเรานะคะ ตัวตันเลยนะคะ ตัวแน่นปึ๊กเลยนะคะอ้วนมากๆ เพราะว่าแม่มะลิเรากินจุนะคะหญ้าวันละสามสี่สเล้งนะคะ รวม ผลไม้ตอนเย็นๆนะคะ ที่แม่ใจบุญพ่อใจบุญทุกท่านนะคะ ท่านเมตตาเข้ามาให้นะคะ ให้แม่มะลิได้กินผลไม้หวานๆนะคะตอนนี้รูปร่างหน้าตาสวยงามมากเลยนะคะ ผิวพรรณอ้วนท้วนนะคะ ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ กราบขอบพระคุณนะคะ คุณพ่อคุณแม่ใจบุญทุกท่านนะคะ แล้วก็แม่ใจบุญทุกท่านท่านเข้ามาเป็นสะพานบุญช่วยนะคะ ช่องเมษาลำซิ่งของพวกเราได้กินผลไม้หวานๆนะคะ ได้ค่าน้ำมันตัดหญ้าแล้วก็ได้ค่าสับปะรดนะคะ ขอให้ทุกท่านนะคะ มีแต่ความสุขความเจริญนะคะ ร่ำรวยเงินทองโชคลาภก้อนโตๆนะคะ สาธุสาธุนะคะ ที่เข้ามาเมตตาช่องเล็กๆของพวกเรานะคะ <coughs> ดูอาบน้ำนะคะ แม่มะลินะคะ อาบแล้วนะคะ ตอนนี้ใกล้จะเสร็จแล้วนะคะ เพราะว่าตัวสะอาดนะคะ เพราะว่าไม่ได้ฝนถ้าฝนตกนะคะสองชั่วโมงก็ไม่เสร็จนะคะ คุณแม่จ๋าสองชั่วโมงก็ไม่เสร็จนะคะ พอดีฝนไม่ตกนะคะ เนื้อตัวสะอาดงามมากเลยนะคะ ผิวพรรณสวยงามมากนะคะ แม่มะลิเรานะคะ ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ แม่ขวานขอจบแต่เพียงเท่านี้นะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีนะคะ สวัสดีทุกท่านนะคะ ขอให้ทุกท่านนะคะ โชคดีสุขภาพกายแข็งแรงนะคะ คุณพระคุ้มครองทุกท่านด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนช่องเล็กๆของพวกเราด้วยนะคะ ฝากช้างชราทั้งสามเชือกด้วยนะคะ ฝากเมตตาช่องเล็กๆ พวกเราตายายนะคะ ไม่มีสิ่งใดตอบแทนนะคะ มีแต่คำอวยพรแล้วก็กราบขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ ขอบพระคุณทุกๆกำลังใจทุกๆคะแนนนะคะ ที่เข้ามาช่องเล็กๆของพวกเรานะคะ วันนี้นะคะพ่อควานนะคะกำลังจะขัดสีชวีวันให้กับแม่มะลิเรานะคะ แม่มะลิก็รีบนะคะ เพราะว่ารีบไปกินนะคะ แม่มะลิเรานะคะ รีบมากๆเลยนะคะ ดูดูไปเรื่อยๆก่อนนะคะ ดูว่าแม่มะลิเราจะไป ลูกควานอาบน้ำใกล้จะเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวจะพาไป ยืนกินหญ้านะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ขอบพระคุณทุกท่านมากๆเลยนะคะ แม่ควานกราบขอบพระคุณทุกๆท่านเลยนะคะ ที่เข้ามาช่องเล็กๆของแม่ควานนะคะ มาช่วยเหลือให้แม่มะลิแม่ตะวันแม่เจ้าคุณนะคะ ได้กินผลไม้หวานๆทุกค่ำคืนเลยนะคะกราบขอบพระคุณมากๆเลยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ แม่ควานก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ ขอบพระคุณมากๆค่ะ เดี๋ยวแม่ขวัญยังไม่ปิดนะคะ เดี๋ยวจะให้ ให้ลูกขวัญอาบน้ำให้ท่านได้ชมในนานๆนะคะ ได้ดูแม่มะลินะคะ ดูชัดๆนะคะ ดูชัดๆเลยแม่มะลิเรานะคะ แม่มะลินะคะ พาไปแล้วพ่อขวัญพาไปแล้วไปแล้วนะคะ แม่มะลิหิวแล้วนะคะ อยากจะกินหญ้าแล้วนะคะ ไปแล้วนะคะ ไปแล้วนะคะ ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ ขอให้ทุกท่านนะคะ มีแต่ความสุขความเจริญนะคะ ร่ำรวยเงินทอง โชคลาภก้อนโตๆนะคะ สาธุสาธุนะคะ สวัสดีค่ะ